นี่ขวัญใจ โอ้ทูจ้า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดูสเต็ปแม่ก่อนนะเดี๋ยวดูแม่นะ นี่แม่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับสาวขวัญใจค่ะ ขวัญใจ นี่วันนี้ก็ มาถึงวัดแล้วนะคะรอใส่บาตรอยู่ที่วัดนะ มาซะสายเลย นี่เดี๋ยวกำลังจะใส่บาตรค่ะ เนินมาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักเติมพลังก่อนขวัญใจบอก โอ้โห แรงเพียบเลย นี่ วันนี้ <laughs> แม่ขวัญใจก็พากันทาแป้งปะแป้งมาหน้าขาวแพ็คคู่เลยนะคะ เฮ้ย ใครจะใส่บาตรขวัญหรือแม่เนี่ย ขวัญใจหรือแม่จ๋า <laughs> ขวัญใจไปใส่ก่อนเลยนะคะ <laughs> ใจสาธุนะเมื่อกี้สาธุซะเสียงดังเลยทุจ้า สาธุจ้า <laughs> พระก็ตกใจขวัญเลย โอ้ยกระโปรงปิวเลยอ่ะ โอ้โหกระโปรงเปิดต่อหน้าพระเลย <laughs> ขวัญบอกเดี๋ยวใส่เสร็จขวัญขอกินข้าวก้นบาตรด้วยนะ ขวัญขอกินกับหลวงพ่อด้วยนะคะ มีสาธุนะคะสาธุบุญกับแม่มะลิ โตขึ้นอีกปีแล้ว โกเฮงเกียร์แข็งแล้ว โอ้ยขวัญใจจับมือพ่อจ๋าใช้บาตรกันค่ะพ่อ นี่วันนี้ขวัญตั้งใจเป็นพิเศษนะวันนี้ขวัญใจจะตั้งใจช่วยแม่ใส่นะใส่ให้แม่นะนี่ ทำเพื่อแม่เลย นี่โอ้ยเก่ง เก่งเก่งเก่ง ขวัญใจใส่ให้พระไม่ได้เอากินเองนะขวัญนะ โอ้ยเก่งจังเลยค่ะแม่แม่หนูใส่บาตรให้กับคุณแม่ด้วยนะเพราะว่าวันเกิดหนูแม่ยังใส่ให้หนู วันนี้หนูก็เลยมาใส่ให้แม่ โกโก้ เฮ้ย นี่นี่นี่ ขวัญใจ ขวัญใจทำอะไร ขวัญใจสำรวจใหญ่เลยนะโอ้โห สาธุ สาธุจ้า ขวัญใจรับพร คันนะคะคันตูด <laughs> โอ้นะ กระดึบกระดึบนะ สาธุธุจ้า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดูสเต็ปแม่ก่อนนะเดี๋ยวดูแม่นะ นี่แม่ทุจ้าโอ้ยเก่งเก่งเก่งแม่เก่งค่ะ นี่โอ้โหรับพรใหญ่เลย ตั้งใจอธิษฐานอยู่นะคะยกมือใหญ่เลย อธิษฐานอะไรแม่ โอ้ เฮ้ยเสร็จแล้ว เก่งแท้ขวัญ ขวัญก็เก่งแม่ก็เก่ง นี่เรียบร้อยนะคะ ภารกิจวันนี้นะใส่บาตรวันเกิดนะคะ ครบรอบอายุ 19 ขวบนะ ให้กับคุณแม่มะลินะคะ 29 สิงหาคม โอ้ยวันนี้ขวัญใจใส่ให้ด้วยนะคะ ถึงขวัญใจจะขี้ดื้อแต่ขวัญใจก็ทำเพื่อแม่ได้ขวัญใจวันนี้ขวัญใจเรียบร้อยน่ารักนะคะ ไม่ค่อยดื้อสักเท่าไหร่ เรียบร้อย แต่ว่า <laughs> ทำไมชุดขวัญใจมันขาดอย่างนั้นล่ะขวัญ ฮะโอ้ยเชือกมัดพุงนะ เชือกที่มีมัดอ้อมพุงนะ ฝั่งนู้นขาดเลย โอ้ย พี่หยกก็พี่หยกไปมัดตอนที่ <laughs> ขวัญใจนะยังกิน นี่พอกินอิ่มนะคะพุงก็เลยป่อง เชือกก็เลยขาด นี่ สาธุค่ะ แม่จ๋าขวัญกินด้วย แม่จ๋าขวัญกินด้วย